สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า ครับ ที่นี่สวนป่าตาหมอนะครับ แปลง ต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้ ต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็กำลัง มีอยู่สองรุ่นด้วยกัน รุ่นที่โตแล้วพร้อมปลูกเราก็ปลูกไปแล้วรุ่นหนึ่ง นะครับ แปลงไม้ฮวงหัวลี่ทุกต้นครับ ช่วงนี้ต้นไม้โตเร็วครับ หาไม้ค้ำให้ทันกันละกัน แต่งกิ่ง แต่งกิ่งตัดยอดให้เสร็จ ครับ ตามมาดู รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ปลูกได้ปีกับ เจ็ดเดือนแล้วครับ ปีเจ็ดเดือนกว่าจะแปดเดือนละ หมดเดือนนี้ก็เป็นปีแปดเดือน ครับไม้ฮวงหัวลี่ในสวนป่าตาหมอ เป็นยังไงครับ มาแต่ไสเนาะ
มาแต่เมืองจันทน์ครับ
เพื่อเมืองจันทน์เนาะตอนนี้ วางแผนไว้หรือยังสิปลูกจักต้น
ตอนนี้สั่งไปแล้วครับยี่สิบ
มันพอบ่ล่ะยี่สิบบ่พอเบ็ดหนี้เบ็ดสินบ่ล่ะ
มันก็เรื่องพ่อมันก็บ่พอแล้ว แต่ว่า ทุนมันน้อยครับ
เออเอาสะสมไปเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ครับโตทุกต้นครับโตทุกต้นปลูกสิบต้นยี่สิบต้นรอบบ้าน ครับ โอเคเนาะ